เจี๊ยบก้าวไกลลั่นกลางสภา เป็นห่วงครูสาวบูลลี่ป๋าเปรมโดนลงโทษเกินเหตุ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่รัฐสภา มีการประชุมรัฐสภานายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร ทำหน้าที่การประชุมก่อนเข้าสู่การพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ โดยได้ให้สสได้หารือปัญหาต่างๆ นางอมรัตน์ โชคปมิตต์กุล สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล หารือว่ากรณีครูสอนประวัติศาสตร์ พูดถึงระบอบอำนาจนิยม พูดถึงพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ อดีตประธานองคมนตรี เรื่องเพศวิถีตนไม่ได้ติดในเรื่องนั้น แต่ห่วงว่าจะไปกดดันให้ลงโทษครูจนเกินเหตุสมควร นายกได้รับฉายาจากสื่อมวลชนว่าแปดเปื้อน บัญชาการเข้มงวดเรื่องประวัติศาสตร์ยัดเยียดการสอนให้เน้นเรื่องความรักชาติ จากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการลงนามเมื่อ สิบเก้า ธันวาคม เปลี่ยนแปลงแยกวิชาประวัติศาสตร์มาโดดๆออกจากสังคม ศาสนาวัฒนธรรม และให้เน้นย้ำความภูมิใจในความรักชาติ เป็นทัศนคติหลงยุค เป็นทัศนคติของผู้นำยุคล่าอาณานิคม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายกรัฐมนตรี แปด ปี แปด เปื้อน กำลังเข้าใจผิดถึงหัวใจสำคัญการศึกษาประวัติศาสตร์ สอง ข้อ ข้อแรก ต้องสอนให้คิดเป็นไม่ได้ให้หลงเชื่ออะไรง่ายๆ โดยไม่ได้ไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนเสียก่อน หัวใจข้อที่สอง ต้องศึกษาชวนให้คิด ไม่ใช่ชวนให้เชื่อแบบประวัติศาสตร์ราชาชาตินิยมแบบที่ผ่านมา ไม่มีพื้นที่ถกเถียงให้เห็นต่างตามศึกษาประวัติศาสตร์สมัยใหม่ ยุคปัจจุบันต้องการตำราเรียนมีเนื้อหาทันสมัยตรงไปตรงมา ไปไกลเกินคำว่ารักชาติแล้วต้องศึกษาความเป็นมาของชาติ ให้ภูมิใจในสิ่งที่ถูกต้องปรับปรุงไม่ทำซ้ำในสิ่งที่เคยผิดพลาด ไม่ใช่หลักสูตรเพื่อควบคุมพลเมืองด้วยเรื่องเล่า ด้วยมุมมองเพียงด้านเดียว อย่างประวัติศาสตร์ราชาชาตินิยมอย่างที่ผ่านมา เป็นการยัดเยียดต้องให้เด็กรู้ทฤษฎีอื่นๆ ว่ามีคำอธิบายอื่นๆในเรื่องเดียวกัน มีมุมมองอื่นๆในเรื่องเดียวกัน ประวัติศาสตร์สามารถเปลี่ยนแปลงได้เมื่อมีข้อมูลใหม่ไม่ใช่หลักสูตรแช่แข็งตายตัว นางอมรัตน์กล่าว ฝากกดไลค์ กดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจากพวกเรา Around Thailand นะคะ